สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พานขันหมากงานแต่งทำเองนะครับ วันนี้เราก็มาสอนวิธีการมัดอุบะนะครับ ให้มันแน่นนะครับ ไม่ให้มันหลุด ก็มาดูกันเลยครับ เอาเข้าข้างหลัง ดอกพุธนะครับ ก็ดึงให้แน่น แล้วก็วนซ้าย นะครับ วนซ้าย วนซ้ายเอาขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอาเข้าช่อง ด้านในนะครับ แล้วก็ดึงให้แน่น ขั้นตอนนี้ เราใช้มานานแล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างได้ผล จากนั้นเราก็ทากาวนะครับ ทากาวตรงเส้นด้ายนะครับ จากนั้นเราก็ตัดเชือกออกนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ค่อนข้างจะได้ผลนะครับ วิธีนี้ ดูใกล้ๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ